สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ วันนี้เอาใจสาย สวยงามนะครับสายร้อยสาย F นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผม จะพาพี่น้องมาเอาวัวราคาถูก นะฮะ ถูกมากขอบอกเลยนะครับแยกก็ขายนะครับเหมาก็ขาย นะฮะ มีทั้งแดงเข้มๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะฮะนี่คือวัว เลือดร้อย นะฮะตัวนี้คือเลือดร้อยนะพี่น้องนะ ส่วนทางนี้
F2 หรือ F3
แม่นะครับแม่เป็น F2 ลูกเป็น F3 นะครับนะ แล้วก็มาทางนี้ ลูกเป็น
CY
พ่อเป็น CY นะครับเป็นลูกของ CY ส่วนอันนี้ก็เนี่ยฮะ วัวของ NC ณรงค์ชัยฟาร์ม นี่ก็ร้อยเหมือนกันนะครับนี่ก็ร้อยเหมือนกัน นะนี่ก็ร้อยเหมือนกันฝั่งนู้นด้วยนะครับเดี๋ยวสวัสดีกับคุณลุงนิดนึงคุณลุงสวัสดีครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกคุณลุงนะฮะ ปีนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ
73ครับ
คุณลุงชื่ออะไร
วิเชียรพวงมลี
พิกัดที่นี่ที่ไหนครับคุณลุง
ที่นี่ตำบลพนานิคม
ครับ
หมู่บ้านหนองละกำ
ครับ หมู่บ้านหนองละกำตำบลพัฒนานิคมอำเภอนิคมพัฒนา
ตำบลพนานิคม
ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ครับ
นะครับคุณลุงเบอร์โทร
089
ครับ
8322
ครับ
188
188นะครับ0898322188เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้นะครับเบอร์โทรจะขึ้นไหลไปเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะว่าคลิปนี้เป็นการ ช่วยคุณลุงนะครับขายของขายวัวนี่แหละฮะก็คือเปิดราคาพูดง่ายๆผมจะเริ่มต้นจากตัวนี้เลยคุณลุงเนี่ยสวยๆเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นใครมาจากไหนครับคุณลุงลูกแม่เขาเป็นใครพ่อเขาเป็นใครครับ
ว่าแม่เป็นของ SK ครับ
ครับ แม่เป็นของ SK พ่อแล้วฮะ
พ่อตอนนี้ผสมของ อะไร KF 68ของวิไลฟาร์มเนี่ย
ใส่ ตัวนี้ใส่ KF68 เข้าไป
ครับ
อ๋อแล้ววัวตัวนี้อายุกี่เดือนคุณลุง
ผมก็ไม่รู้กี่เดือนแต่เหมือนกัน
ยังไม่รู้แต่ว่าเป็นสัตว์แล้วใส่ไปแล้วผ่านกี่รอบแล้วครับ
ใส่ไปแล้ว เมื่อใส่เมื่อวันที่10ยังไม่ได้กี่วันเลยเนี่ยวันนี้
ยังไม่ถึงรอบนะพี่น้องนะ
18
ครับ
โอ้7-8 วันนี่เอง
แต่พี่น้องครับวัวตัวนี้เนี่ย ไม่ได้จด F
ครับ
นะครับแต่ว่าลำตัวเนี่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะฮะแข้งขาได้หมดนะครับรูปลักษณ์อะไรสีไม่ต้องห่วงครับที่นี่ สวยมากนะครับ ถ้าจะติก็คือนิดเดียวลำปีตุ่มแต่ยุบหมดแล้วนะครับใกล้จะหายสนิทแล้วนะคุณลุงเนาะแล้วก็คอกนี่เนี่ยฉีดหมดแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนหมดแล้วนะครับวัคซีนลำปีเนี่ยครับดูเอาเลยครับ คุณลุงตัวนี้ขายเท่าไหร่เอาชัดๆ
ก็แสนเดียวแหละ
ขาย 100,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ราคา 10,000 นะพี่น้องนะก็คือ 100,000 บาทนะฮะเนี่ยครับเอาให้ดูท้าย โอ้โหเนื้อดูครับเจ้าเนื้อจริงๆตัวนี้
มา800อ่ะ
นะฮะ ครับดูแข้งขา กีบขานะครับขาตรงนะครับ นม ดูนมนิดนึง
นมสี่เต้าครับ
นมกี่เต้าคุณลุง 4 เต้านะครับตัวนี้รับประกันตำหนินะคุณลุงเนาะ
สี่ครับ ครับที่มีไอ้เรื่องบัวถอนเรื่องอะไรไม่มี
ขาถกขาถอนไม่มีนะครับนม4
นม ไม่มี
เต้านะครับ เนี่ยฮะเปิดไว้ 100,000 บาทถ้วนนะครับใครสนใจนะฮะ ทักมาเลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ทั้งคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์คุณลุงให้ทั้งคลิปเลยหรือถ้าใคร อยากจะซื้อผ่านผมก็ทักมาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ตัวเองไว้ด้วยเดี๋ยวเป็นการช่วยคุณลุงขาย คุณลุงมาตัวต่อไปครับตัวนี้
ตัวนี้เลือดร้อยครับ
เลือดร้อย
ณรงค์ชัยฟาร์มเหมือนกัน
มาจากณรงค์ชัยฟาร์มตัวนี้ อายุเท่าไหร่คุณลุง
มันมีลูกมาแล้ว ที่ฟาร์มก็มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วก็ มีนี่อีกตัวเป็นตัวที่สอง
ลูกตัวที่แล้วตัวนี้
ยังไม่ได้ผสมยังนะ
ผสมไป ยังไม่ได้ผสมตัวนี้ท้องว่าง
ครับยังไม่จับ
นะฮะลูก2ท้องว่างนะครับ ขายตัวเดียวหรือว่าขายลูกด้วย
ก็ขายทั้งหมดนะฮะ
เดี๋ยวลูกเขาตัวไหน
นู่น
เผื่อ
ตัวดำอะ
นี่นะครับ NC 324นะครับณรงค์ชัยฟาร์ม ลูกเขาคือตัวนี้ ใช่ไหมคุณลุง
ครับตัวนี้แหละ
อ๋ออันนี้ฮะนี่ครับ
ไอ้ลูกผสมเทียมแต่หมอผสมผิดเอา
จำ
อย่างกับไอ้กัสหรืออะไรใส่มา
อ๋อครับก็เลยได้แบบนี้
เออ
ตัวนี้ ถือว่าแถมแล้วกัน แถมไหม
นะ
ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่
ตัวเนี้ย
ครับผม
ก็แม่ลูกผมขาย120,000เนี่ย
แม่ลูก120,000ก็เท่ากับว่า ซื้อแม่120,000แถมลูกไปเลย
อ่า
ครับผม เนี่ยครับ เป็นวัวเลือดร้อยนะครับลูก2อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนครับลุงลูกเขา
นะ
ลูกเขาอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงเจ้าของเขาขายไปแล้ว
อ๋อเขาขายไปแล้วนะครับ
เราซื้อมามีสองตัว
ครับผม เนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะครับเลือดร้อยราคา 120,000 บาทนะครับพร้อมลูก
พร้อมลูก
นี่ครับดูเอาเลยครับ นะฮะ คุณลุงมาตัวที่3คือตัวนี้
ตัว F2 เนี่ยนะ
ตัวนี้เป็น F2 นะครับดูหางใหญ่มากนะครับ
ตัวนี้ก็แสนฝ่าเหมือนกัน
แต่ว่า ครับผม ขายคู่กับลูกเขาก็คือตัวนี้
ครับ
พ่อเขาเป็นใครครับตัวนี้คุณลุง
พ่อเขาปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงอ๋อนี่ครับแดงสมชื่อเลยลูกออกมา แดงเข้ม เอาเรื่องเลยนะครับตรงนี้มีตำหนิไหมคุณลุง
ไม่มีครับ
จะมีก็มีพวงหางเนาะ
อ่า
มีพวงหางนิดนึงนะพี่น้องนะ โคมนี้คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่คุณลุง
คู่เนี้ยลูกเนี่ยก็ให้150,000แล้ว
ลูกเขามาให้ 150,000 แม่ก็150,000 นะครับ
แม่ แม่ก็150,000เหมือนกัน ตก 300,000แล้วเนี่ยคู่เนี้ย
คู่นี้300,000ราคาต่อรองได้ไหม
ได้ครับ
ได้สนใจจริงๆโทรมาหรืออยากจะมาดูตัวจริงเป็นๆเข้ามาที่พิกัดตามที่บอกไว้เลยนะครับ
คุยกันได้
แม่เป็น F2 นะครับแม่ F2 นะครับลูก F3 แต่ยังไม่จด
ลูก F3
นะครับแล้ว F2 เนี่ยคุณลุงมีใบเขาไหม
มีใบพร้อมครับ
มีใบพร้อมทุกตัวนะ มีใบพร้อมทุกตัวนะพี่น้องนะเนี่ยครับ ผมว่าก็ได้เลยนะฮะเนี่ยฮะ ให้พี่น้องดูเอาแล้วกันนี่ครับ
ยาว
ดูหน้า
ยาวกว้าง
นะครับดูลำตัวยาวนะครับแข้งขา
กระดูกสวยมาก
ครับผมเนี่ยฮะ ดูตัวเป็นๆเลยนะครับรับประกันเหมือนเดิมตำหนิ
ท้องประมาณ4 เดือนกว่า
ตัวนี้ท้องแล้ว
ครับ
เอ้าก็เท่ากับว่าซื้อ2ได้3เนี่ยคุณลุงเนี่ย
ครับ
300,000ได้3ตัวเลยท้องในท้องกี่เดือน
ประมาณ4 เดือนฝ่าแล้ว
รับประกันไหม
รับประกันท้อง
รับประกันท้องด้วยนะครับตัวนี้
หมอเช็คไปแล้วหมอพอล้วงแล้ว
หมอมาล้วงแล้วนะครับ หมอมาล้วงแล้วนะพี่น้องนะ แม่เป็น F2 ลูกให้ดูลูกชัดๆหน่อย
ลูก F3
ลูก F3 ลูกเจ้าปีศาจแดงนะครับ
ครับ
ดูหน้าดูหน้าพี่น้องดูสี ดู
แดงจนดำ
แดงจนช้ำจนจะไม่ดำอ่ะนี่แหละแดงเม็ดมะขามแหละคุณลุงเอ้ยนี่เลยแหละวัวที่เขาต้องการอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย ที่คนเขาหาจังเลยเนี่ยครับ ดูแข้งขานะลูกกี่เดือนแล้วคุณลุง
ลูกประมาณ6 เดือน
เนี่ยฮะ6 เดือนหย่านมยังครับ
หย่าแล้วเนี่ยก็เลยล่ามจับล่ามหมดแล้ว มัน
นี่ฮะ
เลย6 เดือนไม่ต้องล่ามแล้วไม่ไหวแล้ว
สวยจริงๆลูกตัวนี้
มันกระทุ้งแรง
ครับครับสวยมาก
กลัวแม่มันหลุดอ่ะ
นะครับคู่นี้บวกกับอีกในท้อง 300,000ต่อรองได้นะครับโทรมาเลยนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยเจอแบบวัวสวยๆแล้วก็ราคาถูกแบบนี้นะครับเอาละมาอีกตัวนี้ นี่ฮะเป็น สายเทานะครับตัวนี้อายุเท่าไหร่คุณลุง
อายุมันเท่ากันหมดวันวัวที่เอามาเนี่ย
จำไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
อ่ะไม่เป็นไรแล้วท้องหรือยัง
ผสมเมื่อวันที่ วันที่อะไรวะ มันก่อนเนี่ยก่อนตรงนู้น6 วัน
ก่อนตัวโน้น6วันก็ไล่ๆกันนะครับ
ไล่ๆกันละ
ผสมมาไล่ๆกันเลยเพิ่งผสมนะพี่น้องนะ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ต้นราคาต้นทุนอ่ะผมซื้อมาตัวละแสนหมดเลยเนี่ยขาวๆเนี่ย
ก็จะขายราคาแสนเหมือนเดิม
เออ
โอ้โหเนี่ยฮะ
ผมขาดทุนค่าอาหาร2 ปี
ตัวเลี้ยงมา2 ปีแล้ว
2 ปี
ก็คือเราซื้อเด็กๆมา ตัว
ผมซื้องัวนิดเดียวซื้องัวตัว5 เดือน5 เดือนกว่ามา
ครับครับผม ท้องแรกเพิ่งผสม
ครับ
โอเค 100,000 บาทนะครับนี่ครับ เทาๆนะฮะเนี่ยครับให้ดูหน้าดูแข้งดูขา
กระดูกดีมากตรงนี้
ครับ กระดูกใหญ่นะฮะนม
ลึกดูไปดิ
สี่เต้านะครับ สายนี้จะได้ลำตัวนะครับจุดเด่นเลยคือลำตัวยาวนะครับแข้งขาใหญ่ นะฮะ เนี่ยครับ
น้ำหนักถึง700นะ
นี่ครับ เอาละครับตัวนี้ก็ 100,000 บาทนะครับถ้าสนใจยังไงก็มาได้เลยนะฮะติดต่อมาโทรมาราคาต่อรองได้ไหมคุณลุง
ก็คุยก็ได้บ้าง
มาคุยได้บ้างนะฮะช่วยค่าน้ำมันและรวมค่าขนส่งไหมคุณลุงเนี่ยราคาเนี้ย
ผมไม่ได้รวมค่าขนส่งนะผมแค่ว่าก็ขายกันแบบชัวร์ๆเนี่ยแหละต้นทุนเท่านี้ก็ ขาดทุนค่าอาหารไป2 ปีก็ปีละเท่าไหร่ละเดือนละ1,500นะค่ากิน
ถ้าไม่ต่อเลยส่งฟรีไหม
ผมไม่ส่งหรอกต้องมาเอาต้องมาเอาเองเอาเอง
อ๋อไม่ส่ง ต้องมาเอาเองอ๋อเพราะขายถูกแล้วนะ เพราะคุณลุงบอกว่าขายถูกแล้วไม่ส่งนะครับ อ่ะมาตัวนี้คุณลุง NC 379นะครับเนี่ยเบอร์ ตัวนี้ก็
700 กว่า
ประมาณ700กว่าโลนะคุณลุงบอกนะครับตัวนี้เทาโบ๊ทแน่นอนนะฮะ ท้องหรือยัง
เริ่ มสัตว์แล้วครับ
เริ่มเป็นสัตว์แล้วแต่ยังไม่ใส่
ครับ ยังไม่ได้ผสมยังไม่ใส่อะมันยังไม่ชัด
ยังไม่ผสม อ๋อยังไม่ชัดนะฮะ
รอให้มันโดดตึงแล้วก่อน
รออีกสักรอบหนึ่งก่อนนะรอให้มันขึ้นก่อนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ราคา
ราคาเดียวกันนะครับ
100,000 บาทนะพี่น้องนะ 10 หมื่น
ครับ
เนี่ยครับผมอยากให้เข้ามาดูเข้ามาชม นะฮะมาเลือกดูเลือกชมได้เลยเนี่ยครับ วันนี้ผมมาช่วยคุณลุงนะครับ ช่วยคุณลุงเปิดราคา คุณลุงบอกว่าอายุเยอะแล้วนะครับเหนื่อยแล้วอยากจะพักผ่อนนะฮะรวมทั้งมีโรคประจำตัวด้วยก็เลยอยากจะปล่อยเป็นตัว ก็ขายนะครับยกคอกก็ขายแต่ว่าราคายกคอกเดี๋ยวมาคุยช่วงสุดท้ายนะคุณลุงเนาะอ่ะมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาเป็นไงคุณลุง
พร้อมลูกนะ
ลูกเขาคือตัว
นี่เลยครับลูกของ SK
โอ้โห ลูก SK 520
ครับ
ก็คือแม่ตัวนี้
ครับ
นะครับแม่สีนี้
3 4 6
ใส่ SK 520เข้าไปได้ลูกตัวนี้ อ่ะให้ดูลูกก่อน นี่ครับตัวผู้ตัวเมียคุณลุง
ผู้ครับ
เป็นตัวผู้นะครับ เนี่ยฮะแต่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนนะพี่น้องนะ
ต้องไปทำเอาเอง
เนี่ยฮะ เนี่ยครับก็คุณลุงบอกว่าก็รบกวนให้พี่น้อง ไปจดเอานะฮะเป็นลูกของแม่เลือดร้อยนะครับ เนี่ยฮะ ราคา ครับแม่ลูกคู่นี้ราคาเท่าไหร่คุณลุง
ประมาณ120,000นะครับ
อ่ะเปิดไว้ที่120,000นะครับแม่ตัวนี้ นะครับแล้วก็ลูก SK 520แต่ว่าเป็นตัวผู้นะเปิดไว้ที่ 120,000 บาทนะครับเนี่ยอยากให้เข้ามาดูตัวจริงๆตัวเป็นๆนะครับเนี่ยฮะ วันนี้วัวเยอะอ่ะมาตัวนี้คุณลุง
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
เปิดไว้เท่าไหร่
ก็ราคาเดียวค่ะ120,000ทั้งลูกตัวนู้นด้วย
ลูกเขาอยู่มุมนู้นเดี๋ยวให้ดูแม่ก่อนนะครับนี่คือแม่
ของเอสของนี่เหมือนกันของ แค่ลงชัยเหมือนกัน
ครับผมณรงค์ชัยฟาร์มนะครับเนี่ยฮะ นะให้ดูนะครับ
ภาคนมลงมา
ตอนนี้ท้องว่างไหม
ว่างครับ
ท้องว่างแต่ว่าขายคู่กับลูกเขาก็คือลูก
ตัวริมสุด
CY 096
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยจะอยู่ไกลกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าคุณลุงจับแยกนมใช่ไหม
แยกนมหมดแล้ว
เนี่ยครับ แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้นะเนี่ยฮะ ตัวนี้ลูกของ CY 096อายุเท่าไหร่ครับคุณลุง
ประมาณ5 เดือนกว่า
อายุประมาณ5เดือนนะครับจับหย่านมก็เลยต้องแยกออกจากแม่
จับยาก เพราะแม่มันผอมจัด
ไว้ไกลหน่อยนะเนี่ยฮะ ลูก CY 096นะครับใครที่อยากจะเอาไป ขุนประดับเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกหรือว่าไปทำพันธุ์ไปทับตัวเนี่ยผมว่าได้แน่ๆนะครับเลี้ยงอีกสักหน่อยเนี่ยรับรอง โครงสร้างเขามาแล้วเนี่ยฮะ ดูครับ นะพี่น้องดูเลยดูใกล้ๆนะฮะกล้องนี่จะชนตัววัวแล้วครับเนี่ยครับ คู่นี้ก็ 120,000 บาทต่อรองได้
ครับ
นิดหน่อย ต่อรองได้เหมือนกันนะครับวัวทุกตัวของคุณลุงที่นี่ต่อรองได้หมดอ่ะคุณลุงมา
เหลืออีกคู่หนึ่ง
คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายครับ ก็คือคู่นี้
ลูกผสมเหรอ
เป็น แม่เขาเป็นยังไงครับคุณลุงตัวนี้
แม่ท้องประมาณ4 เดือน
ตอนนี้ท้อง
4 เดือน4 เดือนกว่านะมันทีหลังตัวนู้น4 วัน
4 เดือน ครับ ใส่พ่ออะไรไว้ฮะ
อันนี้เป็นของ อะไรล่ะของ เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์
อ่ะได้ครับเนี่ยฮะเดี๋ยว
เหรอ
ให้คุณลุงรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
เหรอ
ให้ดูวัวอันนี้เป็นโคมสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นคู่สุดท้ายแล้วแต่ว่าลูกเขาเนี่ยจะติดลำปี นะครับแต่ว่าแผลเนี่ยยุบแล้วนะครับแผลยุบไปแล้วนะฮะแม่เขาก็ติดลูกเขาก็ติดนะครับแต่ว่า
เหรอ เขาแก๊กเขาแก๊กอ่ะ
อยู่ในอาการที่ปลอดภัยแล้วนะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ
เออ อืม
ปลอดภัยแล้วเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ย
ลูกเนี่ยออกจะ
สบาย โอ้ยวันนั้นฉันยังออกเลย
เป็นลูกผสมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอถามคุณลุงว่า
ที่แพะมันดันไหมอ่ะ
พ่อเขาเป็นใคร
ออกสบายเลยมันออกมา4
นะฮะ
ตันอ่ะสบาย เออทางนั้นแหละ
ตอนนี้รอโทรศัพท์
ที่แพะดันไหมอ่ะ
รอคุณลุงรับโทรศัพท์ก็ให้ชมวัว
นี่
ในคอกไปก่อนนะ
เพราะ
แล้วก็นี่ครับรูปหล่อชื่ออะไรครับลูก
เพราะมัน ตันมันเตี้ย
กำปั้นครับ
อะไรนะ
กำปั้นครับ
น้องกำปั้นนะเป็นหลานชายของคุณลุงนะครับเมื่อกี้ผมเข้ามาเนี่ยกำลังช่วยคุณลุง
นี่ก็จะหัดเช้าเหมือนกัน
ให้อาหารวัวนะครับเยี่ยมเลยลูกนะเป็นเด็กดีนะครับนะ
ครับ
โอเค นู่นเลยครับนี่คือบรรยากาศใน ฟาร์มของคุณลุง นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่เลย อ่ะคุณลุงมาตัวสุดท้ายคู่สุดท้าย
อันนี้ลูกผสมเนี่ย
ครับ
ผมเอา100,000แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกเอา100,000แล้วก็ติดท้องด้วยอีก
ติดท้องอีกประมาณ4 เดือนอ่ะเรา 3 ตัว
ประมาณ 4 เดือนนะฮะตัวนี้จะได้โครงสร้างสูงมากครับตัวนี้ นะฮะแต่ว่าจะติดผอมนิดนึงนะครับวัวตัวนี้จะผอมนิดนึง
เพราะวัวมันมาป่วยไงเป็นมีสกินได้ตอนนั้น
ว่าเป็น lumpy skin แล้วต้องให้นมลูกด้วยใช่ไหม
คนจะเริ่มดีขึ้นมา ทำลูก
ครับมันก็เลยดูทรุดนิดนึงแต่ว่า โครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดนะฮะ
สร้างใหญ่มาก
ตัวนี้ก็เป็นของ NC เหมือนกันเหรอคุณลุง
ไม่ใช่ครับตัวนี้มันเป็นลูกผสมครับ
เป็น อ๋อเป็นลูกผสมเหมือนกันครับแล้วพ่อเขาฮะพ่อตัวนี้เป็นใคร
มันติดท้องมา
อ๋อมาก็ติดท้องมาก็คือไม่รู้ว่าเป็น
เจ้าของก็บอกมันไม่ท้องหรอกที่ไหนได้เลี้ยงไม่โง่ไม่กัดสักที
อ๋อ
ขนาดขนมโตไปเรื่อย
อ๋อครับผม ตอนนี้ในท้องของ
ประมาณ4 เดือนครับ
พ่อเป็นใคร
พ่อเป็นของวิไลฟาร์มอ่ะ
เป็นของ
อะไรอะไรอะไรโคโค่อะไร
ผมก็จำไม่ได้นะฮะนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้ บอกอนุพรก็เป็นคนประกอบ
เพราะว่าพ่อพันธุ์ในประเทศเราเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับ
เอ๊ะดูดี
โอเค ทุกตัวมีใบมีหลอดหมดนะครับพี่น้องนะ ทุกตัววัวของคุณลุงเนี่ยมีใบมีหลอดหมดเลย เนี่ยครับสนใจก็โทรมาตามเบอร์นะครับผมขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยครับ ขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาชมวัวสวยๆอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวมาสรุปว่า
SS 568เนี่ยวิไลฟาร์ม
อะไรนะคุณลุง
SS 568เนี่ย
SS 568
ของวิไลฟาร์ม
ของวิไลฟาร์มนะครับขอดูหน่อยฮะ
เนี่ย
ตัวนี้นะ
พ่อ
ลูก
อ๋อ นี่ครับ SS 568นะครับมัมมี่นะฮะ
มีพ่อตรงไหนอะ
เนี่ยครับพ่อของตัวที่อยู่ในท้องเนี่ยนะครับนะ เนี่ยครับ
พ่อตรงไหน
เนี่ยฮะตอนนี้ท้อง4 เดือนนะครับ เนี่ยนะฮะนี่คือ ผสมตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยฮะ ครับผมเอาละครับ
อยู่ที่535 FK
ครับผม SK 535ก็คือ
นี่ตัวนี้
เจ้ากระทิงแดงนะครับก็คืออยู่ในท้องของตัวนี้นะฮะเนี่ยครับ นี่นะฮะ โอ้โหพ่อพันธุ์ก็ระดับประเทศทั้งนั้นนะครับที่คุณลุงใส่ไว้นะ คุณลุง
ครับ
เห็นบอกว่ายกคอกก็ขาย
ครับ
ราคาเหมาใช่ไหม
ราคาเหมา
ราคาเหมาคุณลุงขายเท่าไหร่ครับ
เรียกว่าไม่ต้องลดกันนะ
ไม่ลดไม่ต้องต่อมาขนเอาเอง
อ่ะไม่ต้องต่อขนกันไปเลยล้านหนึ่งเนี่ย
อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยคุณลุงเปิดไว้1
ขายไม่ได้
ล้านบาทนะพี่น้องนะ1
นะ
ล้านบาท
ถ้าขายเป็นคู่ก็จะแพงหน่อย
ถ้าแยกก็ตามราคาที่บอกไป
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเหมาหมดเนี่ย ทั้งหมดกี่ตัวคุณลุง
13ครับ
13 ตัวนะครับพี่น้อง13 ตัวทั้งแม่ลูกทั้งติดท้องทั้ง ลูก CY ลูกอะไรเนี่ยทั้งหมดที่แนะนำมาเนี่ยฮะ ขายในราคา1 ล้านบาทนะครับคุณลุงบอกว่าอย่าต่อเลยนะครับนี่ก็ถูกสุดๆแล้ว
นี่มาขาดทุน
นะครับสุดๆแล้วเพราะเหตุผลที่อยากจะขายคุณลุงบอกพี่น้องหน่อย
เละเทะอยู่แล้ว สุขภาพไม่ดีครับ
สุขภาพไม่ด
คือีเป็น ไงลำไส้เป็นเนื้อร้ายก็เลย
ครับ ครับตอนนี้ก็อายุ73
เลิกครับ
ปีแล้วก็คืออยากจะพักผ่อนแล้ว
ไร่ก็เยอะด้วยไร่ 300 กว่าไร่
ครับผม
ไร่สับปะรด
มีไร่สับปะรดอีก300 กว่าไร่แล้วใครดูแลให้ฮะ
ตอนนี้ให้ลูกสาวกับลูกชายแล้วตัวเองไม่ไหว
อ๋อ ครับครับครับเนี่ยฮะคุณลุงก็อยากพักผ่อนแล้ว
นี่ก็รอจะไปฉายแสงเนี่ย
ครับผม ก็คุณลุงบอกเบอร์โทรอีกทีนึงเบอร์อะไรนะ
089
089
8322
8322
188
188 นะครับโทรมานะรีบโทรมาขายแยกก็ขายนะครับขายเหมาก็ขาย นะฮะผมว่า สายสวยงามเนี่ยรีบมารีบมารีบมาดูเลยพี่น้องนะ เนี่ยรีบมาดูเลยครับนะครับวัวสวยๆเรื่องสีเม็ดสีนี่ผม ยกนิ้วให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเทาสายเทาก็เนี่ยฮะ เนี่ยครับ โอเค เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เนี่ยฮะก็มาช่วยคุณลุงนะครับ ขับรถผ่านมาโดยบังเอิญจริงๆผมมีนัดถ่ายทำอีกที่หนึ่งนะฮะแต่ว่ามันเป็นทางผ่านอะมองเห็นพอดีก็เลยแวะพูดคุยกับคุณลุงคุณลุงก็เลยบอกว่าอยากจะขายวัวผมก็เลยอาสาช่วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ